สวัสดีท่านคุณผู้ชมด้วยนะครับ เกม Free Fire ผมจะไม่เอาหน้าปกมาเป็นแบบที่มันอยู่ในคลังแล้วมาเริ่มนะ เพราะว่าเสียเวลานะครับ แล้วก็ไม่มาแบบฟงฟาร์มของครับมันเสียเวลา มาอัดตอนประมาณนี้ดีกว่า คือผมยังไม่ตายนะ คือยังไม่ตาย คือตอนแรกว่าจะชุบไอ้เบอร์4แต่ใครไม่รู้ชุบมัน ผมก็เลยไม่ชุบเฮ้ย ตะเกียไอ้เบอร์3ตาย เพื่อน ทุบปุ๊บมันแบบ เอื้อ เกินมาอีก อะไรแบบนี้ ที่ไปเล่นไม่แต่ขยับได้ ไอ้เบอร์2หวัดดี สักพักหนึ่งไอ้เบอร์3คิดอีก ไอ้ พูดยังไม่ทันขับคาตุกิสักพักหนึ่งไอ้เบอร์3คิดอีกมันคิดเลย โอ้โห ไหนวะ
skill cooldown อยู่
มันปะ ไม่ เบอร์3น่าจะอยู่ทางนี้เอ้ย
เยี่ยมเลย
รถจอด เอ้ย เกือบ ข้อดีของปืนพาม่าคือ ไม่ต้อง มา โหลดเปอร์เซ็นต์แต่ต้องรอหน่อย ต้องรอเปอร์เซ็นต์หน่อย เบอร์4วัง นั่น เอ้ยหลัง จอด อุ้ยล่วงหมดเลย อุ้ยเบอร์4ออกอีก
ช่วยด้วย
โอ้โห3 2 3ตัวเล่นรุมกัน โห เบอร์2เอ้ย ดูเหรียญมันมีศูนย์มันเอาไปซื้ออะไรเบิร์ดวะ รอดูสิว่ามันจะรอดหรือจะล่วง ผมยิงไอ้รถมันไป damage 552ใช่ปะ มันยิงภาษาอะไรของมัน แต่วิ่ง ทุบวงก็ไม่ได้ ทุบเสาอะที่มันเป็นวงอะก็ไม่ได้ มันต้องคิวให้ได้เร็ว โทรก็เลย เจาะไอ้วออีกเนาะ ฮะ ไปบวกเลยมันแอบหลังก้อนหินแล้ว ดู ไม่มีเหรียญ
ช่วยด้วย
เขาบอกช่วยด้วยอีก คนอื่นเขาคิดกันหมดแล้วจ้า เจริญพร เจริญพรเล่นเสิร์ชมากดู เจริญพรเลย เรียบร้อย บวก44ดีอยู่ ดีอยู่ดีอยู่ ไปเริ่มต่อ จะได้ไม่เสียนาฬิกา ทำ damage ด้วย SMG กับ shotgun พี่เป้มาใหม่ เฮ้ยมันเดินไม่เองมันเดินไม่เอง นิ้วผมไม่ได้เดิน English or Spanish English or Spanish English บอ ลืมลดเสียงไปเลย เสียงแบบลิขสิทธิ์มาแน่นอนครับทุกคน ดูเนี่ย ลงโลด ลงซิเวนะลงซิเว โอ้ ลืมไปมันเป็นวงฟ้าไม่ได้ดูแผนที่ เอาแล้วไง เป็ดอ่อนอย่างผม จะรอดหรือจะร่วงเพราะผมเป็นซิดเป็ดอ่อน กระเป๋าก็เป็ดอ่อน ศพ ขีดก็เป็ดอ่อน อะไรก็เป็ดอ่อนไปหมด เป็ดอ่อนอย่างผมจะรอดหรือจะร่วง ต้องไปดูกันอย่างเดียว สโคสี่ มา แบบเดียวของฟู ของฟูจัด หัวแตก ลาดเพื่อนไปหนึ่ง ตัว อยู่ไหน อุ้ยเพื่อนล้ม ไหนวะ Demon Slayer ด้วย อุ้ย ไอ้เพื่อน โห ไอ้เบอร์ 4หนีไป อย่า เตะกันทีละคนสองคน ไอ้เพื่อนหนีมาได้ไม่มี อะไร ตอนนี้เพื่อนจะชุบเหรียญ แต่เหรียญยิ่งไม่มีอยู่ เพื่อนได้แค่คนเดียวนะครับ เพราะคนอื่นกินไปหมดแล้ว <coughs> โอ้ย เจ็บคอ หอมเสียงกี้ ไอ้เพื่อนขี่รถไปเลย เพื่อนจะวงเซ วงเฮ้ย มาเป้าหมาย ถูกวงเลย โอ้โห มันจะซื้อของ ดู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  มันจะซื้อของที่ไม่จำเป็น โอ้โห ความหวังหมู่บ้าน โอ้โห โอเค ความหวังหมู่บ้านก็เอา คลิปนี้ผมต้องขึ้น Diamond IV ให้ได้นะ ในคลิปถัดไป เฮ้ย ตัว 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 เอาสองเลยสอง หลัง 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 ดูหลังก่อน หน้า หลังเต็มที่เลย ที่เก็บข้อมูล เดี๋ยวต้องไปลบ เออ เพื่อน ซ้ำ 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 เฮ้ย ตัว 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 เออ เออ เพื่อน ชุบได้ แต่เพื่อนซื้อความหวังหมู่บ้านไปแล้ว เพื่อนโดนขัง โดนขัง เลย เพื่อนขังตัวเอง ใช้ปืนมินิกุซี่สิ เจาะ เออ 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 เหมือนได้ยิน เออ อุ้ยเพื่อน เพื่อน อุ้ยได้เร็ว ไอ้เพื่อน เพื่อน เพื่อน โอ้ย เพื่อน เพื่อน เดี๋ยวไปซอย เดี๋ยวไปซอย เดี๋ยวไปช่วย เพื่อนไหวเปล่า ไหวแน่นะ มาเร็วลูกชายท่านนี้ ฮีโร่ ฮีโร่ เอาเพื่อน เพื่อนแตก โอ้ อุ้ย อีเบอร์ 3 ออก รายงานไม่ได้อีก รายงาน ออกไป ไอเบอร์ 4 จะรอดหรือจะร่วง เพราะมันโดนดัก มันโดนล้อม วงมาครับ มันตายวงนะ ถ้ามันไม่ออก แค่นั้นแหละ ทุบได้ โดนตัว เรียบร้อย เรียบร้อย มันโดนขังอ่ะ เอาดิ มันโดนขัง เรียบร้อย เรียบร้อย ไอ้เบอร์ 3 ออกทำไมอ่ะ แพ้อะ ไอ้เบอร์ 2 มันกดไลค์มันหรอก ไม่ คือพวกเราต้องรอนานอ่ะ พวกดูมันดิ เลือดไม่ลดเลย เนี่ย เนี่ย เลือดลด เลือดลดละ เลือดลด ตอนแรกมันจะเป็น 1 ตอนนี้มันเป็น 2 เรียบร้อย <laughs> ทำไมกัน มาถึง -1 คลิปนี้มันจะยาวกี่ปี ทุกคน ผมไม่ชอบที่เขาลดแรง ไม่ บางคนก็น่าจะเป็นแบบ เพราะว่าเดี๋ยวเขาแรงแกนกันหมด ผมก็รู้ว่าเดี๋ยวเขาก็แรงแกนกันเบิด ผมเปิดเสียงไว้นิดๆแล้วกัน เรียบร้อยฮะลิขสิทธิ์มา ตรงนี้ มีตัว มีตัว มีตัวอยู่หน้าเรา ใช่ไหม มีตัวขึ้นครับ จังหวะนี้ โมคู่ โมคู่ แตก อุ้ย ไอโมคู่มันยังไม่ตาย โอ้ เล่นโลมา โอ้ จะไปอยู่บ้านนา จะไปอยู่บ้านนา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  จะไปอยู่บ้านดัง ดัง โอ้อัดแต่ตัว เพื่อนมันปืนนี้เขาลากหัว เขาจะเก็บ3ได้ไหมไม่ได้ ไอ้โมคู่มันอึดจังวะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ตัว Desert Eagle ทีนี้ น่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วมั้งเพราะ ทิ้งช่อง มันก็หยุดไม่ได้ด้วย ผมไม่อยากคิดเป็นทหารนะ จะไปอยู่บ้านนา นานานา จะไปชอบบ้านนา ผมเห็นมันนะแต่มันก็เอบอยู่หลังเสามันใช่พี่ ไอ้นี่ก็นั่งเผา อุ่นอยู่นั่นแหละ ยินดีสวัสดีก็โอ้เพื่อนเพื่อนเออ ผมซ้ำไปดูตัวหนึ่งปะ เอ้า เดี๋ยวละ อ๋อนี่ จะไปอยู่บ้านนา เอ้า เดี๋ยวผมจำได้ว่าผมกดซื้อแม็กเจ็ด วัน ไม่นะ แต่ก็ปืนดีอยู่นะ reload เร็ว ทั้ง reload กระสุนกับรีแบบตึกๆอะไรสักอย่าง เออ มาไงวะ พวกเราจะรอดหรือจะล่วง ไอ้เพื่อนเหลือแค่ตัวเดียว มันไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จับ จับของให้ เพื่อนจะทำไง ปิ้วโดน ติด ร้อยโดนซ้ำแตก มันไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จับนี่มันเป็นสายตรง ดูสิว่า มันจะเจอตัวอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเพื่อนเวลาไม่พอแล้ว เร็ว เพื่อนหาเลย โอ้ ร้อง เพื่อนหลบ ตายวงแน่ เอายังไง ไอวอลก็หมด เดินไม่ได้ แตกสังหารสี่ เอาละ ตึงมาก ลองซื้อไอ้นี้บ้าง ผมเคยเล่นปืนนี้อยู่นะคือยิงรัวมาก ดีอยู่ อัพขั้น ผมเคยถึงขั้นแดงอยู่แต่ damage ก็ไม่แรงมาก ก็เพิ่มมาอยู่นิดๆหน่อยๆ เสียไอวอลฟรีไปอีกดิ
First blood.
เออ ทุกคนขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนไม่ไหวแล้ว ไปละ